เปลี่ยนหน้าพังเป็นหน้าแพง แค่มาร์คแผ่นเดียว จี Booster Mask คือแผ่นมาร์คเขาแบบบางมากนะคะ ดูสิคะแนบกับผิวก่อนนอนนะคะ ทุกคืน แบบนี้เลย บางวันก็สองรอบเลยค่ะ สองแผ่น ครั้งแรกอาจจะ สามสิบ นาที ครั้งที่สองก็ ยี่สิบ นาที เรียวมากอะ สุดๆเลยอะ นี่คืองานผิว Booster Mask ดูผิวดิ คือที่ชอบคือรูขุมขน รอยคล้ำใต้ตารูขุมขนเรียบเนียนนะคะ แล้วก็เรื่องสิว นี่เห็นไหม สิวเนี่ยสองวันยุบเลยค่ะ เลิศมาก นี่คือผิวที่ได้มานะคะ หลังจากที่มาร์กหน้าด้วย Booster Mask แผ่นกระดาษมาสก์เนี่ยขนาดไม่ได้ใส่ตู้เย็นนะ ยังมีความเย็น คือความเย็นของเขาเนี่ย ต้องบอกว่าเป็นเอกลักษณ์ของมาสก์ลาชูเล่มากๆเลยค่ะ เนี่ยผิวมันจะคือเต็มขึ้นมาแบบ มันจะแบบได้ความยกแบบเนี้ย นี่คือแบบข้อดีนะคะ ของความเป็นปิโก้ของเขา แล้วรู้ไหมว่าแผ่นกระดาษอันเนี้ยที่เป็นตัวฝ้ายบริสุทธิ์ที่เป็นมาสก์ ทรี ดี ตรงเนี้ย เราเก็บทิ้งไว้นะคะ ผ่านไปนะคะ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงมาจับดูนะคะ ยังแบบ มันยังแบบ โอ้โห มีความชุ่มชื่นอยู่เลย เพราะว่าเขาเป็นกุญแจล็อกน้ำตัวเพนทาไวทินนะคะ คือดีมาก รักเลย คืนนี้ก็นอนหลับสบายแล้ว ตื่นพรุ่งนี้มาตื่นมาแล้วแบบ คือหน้ายิ่งสวยยิ่งกว่านางเอกช่องเจ็ดอีกอะ เพราะว่าเป็นนางเอกซีรีส์เกาหลีแล้วตอนเนี้ย <laughs> บ๊ายบาย